สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับแม็กครับผม
ั บ นัทครับ
อ่ะสองคนเนาะวันนี้มาร่วมงานสัปดาห์หนังสือ
ครับ ใช่ครับ วันนี้มาร่วมงานสัปดาห์หนังสือนะครับผมก็มาในฐานะนักแสดงเนื้อของนิยายเรื่องดื้อเฮียก็หาว่าซนครับผมว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานนะเพราะว่าก็จะได้เจอกับแฟนๆทั้งแฟนๆนิยายและก็แฟนๆซีรีส์ด้วยครับผม
อืม ดื้อ ใช่ครับแล้วก็แบบดีใจที่เราได้มาแบบพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในตัวซีรีส์ด้วยครับผม
ครับ
ไม่ได้เจอแฟนๆแนวแบบนี้มานานหรือยังคะ
โอ้ยก็พักใหญ่ๆแล้วครับก็รู้สึก
อืม ใช่ครับ คิดถึงเนาะ
คิดถึงมากแล้วก็วันนี้ก็ทำให้หายคิดถึงเลยครับผมก็ทุกครั้งที่ได้เจอแฟนก็สามารถ
อืม
ช่วยแบบฮีลใจช่วยแบบเติมกำลังใจได้มากมากๆเลยครับผม
ใช่ ใช่ครับแบบเวลาเจอทุกคน แต่ว่าเวลาเจอทุกคนแล้วแบบทุกคนส่งรอยยิ้มมาให้ไงครับแบบมันใจฟูมากๆครับผมก็รู้สึกหายคิดถึงไปเปอหนึ่งแต่ก็ยังคิดถึงอยู่ครับก็ยังอยากให้มาเจอกันอยู่
ครับ ครับ พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงทุกคน
คิดถึงแฟนคลับหรือคิดถึงใครคะ
อืมคิดถึง
คิดถึงทุกคนเลยครับ
ใช
คิดถึงทุกคน่เลยครับ
คิดถึงคิดถึงทุกคนเหมือนกันเลยครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยครับเดิน
ครับ
อืม
ทางมาถึง EP 7แล้ว
ใช่ครับก็เร็วมากๆเลยเนอะนี่ก็เดินทางมา EP 7แล้ว วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์นี้นะครับก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นบทสรุปของเรื่องแล้ว EP 8นะครับผมก็เร็วมากๆอยากจะ
ใช่
แบบก็รู้สึกใจหายเหมือนกันว่าแบบเราถ่ายทำกันมาเนอะแบบซีรีส์เริ่ม
ยัง
on EP 1แล้วพอมา EP 8ก็แบบใจหายมากๆอะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ใช่แบบยังไม่อยากให้จบเลยครับผมอยากให้ทุกคนอยู่กับดื้อเฮียไปอีกนานๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับเนื้อ
อยากจะว่าต่อค่ะต่อขอภาค
เออ
โอ้ยภาพ
ภาคพิเศษอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
พิเศษอะไรก็อยากมีเหมือนกันอยากมีเหมือนกันแต่ว่าก่อนที่จะมีภาพพิเศษนะ
อยาก
EP 8 นี้เรา
<chuckles>
ถ้าใครยังไม่รู้จะดูที่ไหนนะครับมาดูกับพวกเราได้นะครับผมพร้อมกันนะฮะที่โรงภาพยนตร์นะครับผมวันที่
อืม
21 นี้นะครับสามารถซื้อบัตรได้เนอะ
ใช่
Ticketmelon นะครับนี่ขอโปรโมทก่อนเลยครับ
ใช่ครับผม
จะมีซีนเขินๆไหมอ่ะ
ครับ ครับ โอ้
จะได้
อืม
โอ้
เตรียมหมอนเตรียมอะไรไปช่วย
อ๋องั้นเตรียมทั้งหมอนแล้วผ้าห่มเลยครับนี
ใช่ครับเพราะว่าเราจะดูแบบ
่
EP 8ทั้งตอนแบบเต็มๆด้วยกันเลยครับผมแล้วก็
ใช่ ใช่ครับเตรียมไว้เลยนะครับหมอน
ใช
มีแน่นอนค่รับ
แล้วจะมีความพิเศษเหมือนตอน EP 1ไหมคะที่แบบมีร้อง
อื
อ๋อโอ้ยต้องมีแน่นอนครับมีโชว์พิเศษแน่นอนครับพลาดไม่ได้ครับก็จะมีโชว์พิเศษนะทั้งของพวกเราเนอะนักแสดงของดื้อเฮียหาว่าซนครับต้องรอติดตามว่าเป็นอะไรครับแต่ว่ามีแน่นอนครับโชว์พิเศษครับผม
ม
EP 7ก็มีการปล่อยเพลงใหม่ออกมาด้วย
อืม
เพลงใหม่ของแม็กซ์ใช่ไหม ใช่ครับใช่ใช่ใช่มีครับผม
เออ
<laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็ได้ฟัง EP 7 ก็จะเป็นท่อนฮุกเนอะแล้วก็จะได้ฟังเต็มๆนะครับผมอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับผมภายก่อน
เมื่อไหร่ครับ
EP 8 แน่นอนครับ
ให้พี่แม็กพูดถึงเพลงของตัวเองหน่อย
ครับเพลงของแม็กก็จะเป็นเหมือนกับอยู่ใน mood ของ EP 7 เนอะเป็นแบบเพลงที่จะบอกกับน้องคนเดียวครับว่าแบบให้มั่นใจนะแล้วก็ขอบคุณที่คอยอดทนกับคนอย่างเฮียมาตั้งนานขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆกันนะครับแล้วก็ต่อไปนี้เฮียจะดูแลน้องเดียวให้ดีที่สุดเองครับ
อันนี้
อย่าไปไหนนะน้องเดียวประมาณนี้ครับ
บอกเดียวหรือว่าบอกคนเดียวหรือบอกน้องนัทคะ
ก็สมมุติถ้าแม็กมองตรงอาจจะไม่ถึงน้องเดียวครับก็เลยต้องมองหน้าครับผม
อ่านั่นน่ะสิ
อ๋อ ถึงไหมคะ ถึงไหมคะ
ถึงไหม
ถึงน้องเดียวนะครับ
ฟังอยู่ใช่ไหมน้องเดียว
ฟังอยู่แล้วทุกคนฟังอยู่ใช่ไหมครับ
ได้ฟังคนแรก
ครับ
อืม
ไหมคะ
ครับ
ได้ฟังคนแรกไหมคะ
อุ้ย มันก็ตาม step คิวสูแหละครับผม <laughs> ว่าคือเราก็เหมือนพอพี่แม็กมีเพลงทั้งทีเนาะครับแล้วก็แบบเป็นเพลงแรกของพี่แม็กด้วย
ครับ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าน้องนัทก็ต้องแบบอยากลองฟังอยากรู้ว่าแบบเพลงพี่แม็กเป็นยังไงซึ่งแบบว่าพอได้ฟังแล้วก็ชอบมากๆด้วยครับก็อยากให้ทุกคนรอฟังเพลงเต็มๆเลยวัน เร็วๆนี้ครับผม
แล้วอย่างนี้จะมี MV ออกมาอีกด้วยหรือเปล่า
อ
อ๋อ
ื ม
มีสิครับ ดูกันด้วยนะครับ ปล่อยเร็วๆนี้แน่นอน MV นะครับแล้วก็ เชิญชวนทุกคนมาดู MV นะครับแล้วก็ใครดูแล้วอะไรนะ
อันนี้ชวนหรือ
เอามันดูเป็นอย่างนั้นเหรอครับ <laughs> ก็ MV ก็จะปล่อยเร็วๆนี้เช่นเดียวกันครับก็อยากให้ทุกคนดูเนอะแล้วถ้าดูชอบก็กดไลค์ได้นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ได้ดูกันนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ที่พูดเมื่อกี้ นึกว่าไม่ได้คุยกับแม็กซ์นึกว่าคุยกับเฮียอี้
อ๋อ
จริง
<laughs> มันเข้าสิงครับมันเข้าสิงอยู่กับเฮียอี้มานานครับก็มีครับมี MV แล้วก็จะมีน้องคนเดียวมาร่วมอยู่ใน MV ด้วยครับ
ใช่ครับ
นอกจากซีรีส์ดื้อเฮียของเราแล้วซีรีส์นอกบ้านของเราถึงไหนแล้วคะอัปเดต
ครับ ครับผม
อืม
อ๋อ Two Worlds ใช่ไหมครับ
Two World ใช่ไหมครับผม
ตรงนั้น
ครับแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการเวิร์กช็อปครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้บทก็มาแล้วด้วยครับผมแล้วก็มีการได้อ่านบทแล้วครับผมแล้วก็เตรียมตัวกันสุดๆเหมือนกันครับ
ครับ ครับก็ใช่ครับอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปเนอะอีกแค่ประมาณ 1 เดือนนะคร่าวๆแล้วกลมๆแล้วประมาณ1 เดือนก็จะเปิดกล้องแล้วครับผมก็รอติดตามได้นะครับ Two Worlds นะครับโลก2ใบใจดวงเดียวครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆมีซีรีส์ของบ้านด้วยนะครับผมก็เพิ่ง
อืม
read through กันไปนะครับ Zomvivor นะครับผมเป็นซีรีส์แนวเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดนะครับผมแนวดราม่าเอาชีวิตรอด
Thriller ด้วย
มีแบบ มีเชื้อไวรัสมาเป็นกลายเป็นซอมบี้อะไรอย่างนี้ครับผมต้องคอยติดตามนะครับผมเนื้อเรื่องสนุกมากๆครับที่ได้ไป
อืม ครับ
read through กันนะครับก็ ห้ามพลาดอีกเรื่องหนึ่งเลยครับผม
เรียกได้ว่าถึงจะจบดื้อเฮียไปแต่ว่างานของเราคู่ของเราสองคนก็คือมีไม่ขาดเลยเนาะ
ครับใช่ครับก็จะมีผลงานให้ออกมาได้รับชมกันนะครับผมเรื่อยๆเลยนะครับจะไม่หนีไปไหนไม่หายไปไหนให้แฟนๆคิดถึงแน่นอนครับจะออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับ
อืม ครับ
โอเคงั้นฝากเนาะฝาก
ครับ ครับ
เชิญชวนแฟนๆมาดูดื้อเฮียตอนจบด้วยกัน
ได้ครับก็วันที่ 21 นี้นะครับผมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูดื้อเฮียพร้อมกันใน EP Final EP นะครับผมที่พารากอนนะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ทาง
ครับ
Ticketmelon นะครับ 21 นี้นะครับผมมาดูพร้อมกันกับพวกเรานะครับก็จะมีโชว์พิเศษต่างๆนะครับผมจากนักแสดงซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมมี แต่เราไม่บอกดีกว่าว่ามีโชว์อะไรนะครับแต่โชว์พิเศษแน่นอนนะครับแล้วก็มาดูพร้อมกันนะครับอยากจะให้เป็น EP ที่พิเศษสำหรับพวกเราด้วยสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับอยากให้ทุกคนมาดูด้วยกัน
ใช่ครับก็ ใช่อยากให้ทุกคนมาแบบร่วมส่งท้ายแบบซีรีส์ที่พวกเรารักไปด้วยกันครับผมก็ใครยังไม่กดบัตรกดได้ครับ
ใช่ ครับ Ticketmelon ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง
ครับ
YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับแล้วก็ Uncut Version ทาง
อืม
iQIYI ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ